พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะลูก
อันนี้นี้นี้อันนี้อันนี้ไม่แบบอยากรู้
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเหรอลูก
มึงไม่เข้าใจเหรอเนี่ย
อันนี้กูเข้าใจแล้วอันนี้เข้าใจแล้ว อันนี้เข้าใจแล้วถ้าโทนเดิมเนี่ยกูเข้าใจเลยอันไปแยกก่อนก่อนไปแยกไม่เข้าใจ
ฟังอีกทีฟังอีกที
อ่าอ่า
ไม่ได้อยากรู้ว่าอันอันนี้เท่าไหร่แบบอยากรู้ว่าถ้าลองไปซื้อเองอ่ะเท่าไหร่
อะไรนะลูก
อันเนี้ยอันเนี้ย
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
กูมีไอดอล
อะไรร้องเพลงให้ฟังนะ
ช่วยแก้ผ้าเช็ดหน้า
โอ้โห
ของฉันหน่อย
เอาจริงถ้าจะร้องเพลงอย่างนี้เนี่ยกูเดินเหยียบพระเจ้าหน้าด้วย กูเดินเหยียบเลยกูเดินเหยียบพระเจ้าหน้าแล้วกูเดินแล้วกูเดิน
โอ๊ย
แล้วกูเดินผ่านไปเลย
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
ไอดอลอะคู่จินเขาจะคุยน่ารักเขาจะคุยน่ารัก
คู่จิ้นเหรอ มีใครที่จะมาแรงกว่าคู่เราอีกเหรอ
โอ้โห
โอนนี้นี่คืออันดับหนึ่งนะ
พูดจริงปะเนี่ย
ในนรกอ่ะอันดับนั้น
ในทวิต
ไม่ใช่ในไม่ใช่ทวิต
กูนึกว่าในทวิต
ในนรกสุวรรณสุวรรณเนี่ย list ชื่อมึงกับกูไว้
กูอยากรู้เหมือนกันว่ากูทำเหมือนเขาหรือเปล่าให้เขามานั่งตรงนี้เลยกูอยากรู้
เหมือนไหม มึงไม่เหมือนใครอีกแล้ว
พูดจริงปะเนี่ย
จะให้มึงเหมือนใครเนี่ยก็ต้องถามหมอคนที่ทำมึง
อุ้ยสุดยอด
อะไรเป็นอะไร อะไร
สบายไงนั่งบ้านเพื่อนน่ะ
นึก ตาโกตาก็บอกโอ้โหเงือบหน้าเงือบโอ้โห
ก็นี่มันบ้านเพื่อนน่ะ
ไม่นะให้มันดีๆ
กูนั่งดีอยู่
ช่วงนี้ที่ไม่มีงานโยคะใช่ปะ
ยืดได้เยอะเลยอ่ะ
เรียกมาเขาชื่ออะไร
ชื่ออ่ะชื่อเรียกมึงให้มึงเรียกให้มึงเรียก
เรียกเรียกได้ เชเบ้
อะไรนะ
เชเบ้
อะไรนะ
เชเบ้
เรียกดีๆ
ชิปปี้
โอเค
แต่ร้อน สวัสดีค่ะชิปปี้ศิรินค่ะ
โอ้ย
เสียงน่ารักนะ
ชิปปี้ศิรินค่ะ
เสียงแบบมันเหมือนแบบเป็นโทนนี้ตลอดเลยเคยด่าเพื่อนไหม
ด่า
ด่ายังไงแล้ว
แล้วเวลาด่าแบบเสียงอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้เฮียหรอไอ้เฮียสิลูก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย
โอ้ย
อุ้ย
ทำไมดูเอ็นดูน่ารักจังอะ
ขอมาโป๊แต่ง
มันเหมือนแบบมันเหมือนเหี้ยเชื่อมมาลูก
เออไอ้เฮียไอ้ควายสิลูกไอ้ควาย
ไอ้ควาย
เอออันนี้ได้ป่ะอันนี้ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทำไมโทนหนึ่งกับโทนเมื่อกี้มันไม่เหมือนกันวะตอนมันหันมาหน้าหันหาหน้ากูด่ากูไอ้ควายวิ่งเต็มปากเต็มคำหนูเป็นหนูเป็นลูกครึ่งอะไรคะ
กูว่าอันนี้ได้
หนูเป็นครึ่งไทยจีนค่ะ
ฮะ
ฮะ เหรอ
ทำไมแล้วหน้าหนูไปฝรั่งอะ
หนูก็น่าแบบเนี้ยหนูก็ไม่มีค่ะ
มีเซี่ยวปะ
แต่ว่าคุณยายอะเป็นแบบอิสลาม แต่ก็เป็นคนไทยนะคะ
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าจะมีความความเข้มความคมของแบบออกไปในทางนั้น
เข้าใจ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 
อาจจะมั้ง
ถูกไหม เออหน้าเขาก็เลยมาทางนี้กี่
เออเออเออ เดี๋ยวก่อนอายุก่อนอยากรู้อายุพี่อยากรู้พี่ไม่เคย
เอออายุ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
รู้อายุ
โสดมากี่เดือนกี่ปีลูก
โสดตั้งแต่ยี่สิบห้าค่ะ
แล้วมีแฟนมากี่คนคะ
สองคนค่ะ
สองคนที่เป็นแบบแฟนจริงๆ
ใช่
ไม่คุ้มเลย
เราต้องเท่าไหร่ถึงจะคุ้มอะ
พี่คิด
แฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
จบ high school ค่ะมหกอะค่ะใช่สิบเก้า
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบใช่
สิบแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
คบกี่ปีคนนั้น
สามปีกว่า
ทำไมถึงเลิกกัน
หนูรู้สึกว่ามันอืม เป็นภาระอะค่ะ
ฮะ
ฮะ
คือเขาไม่มีความกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องคอย push เขาคอยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เพราะอายุเท่ากันเหรอคะอายุ
ใช่ใช่ค่ะ
อายุเท่ากัน
ใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเหนื่อย
ก็คือเป็นคนดีเพราะว่าวันๆไม่ทำเหี้ยเลยอย่างงี้ป่ะ
หนูเหรอคะ
เขาสิคะ
เขาสิ
อ๋อ ก็
คือผู้ชายติดเกม
คือต้องบอกว่าเขาก็เป็นคนน่ารักมาก คือรู้ว่าเขาแบบรักเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
อืม
แต่แค่รักกันเดียวไม่พอถูกไหม
แปลว่า
ใช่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 
เออ
แปลว่ามันทะเลาะกันเรื่องอย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว
ไม่ทะเลาะเลยค่ะ คือพอจะมีเรื่องทะเลาะกันอ่ะ เขาก็จะแบบขอโทษเราก่อน พี่ก็แบบขอโทษทำไมวะ มันไม่ได้ทำอะไรผิดแต่มันก็ขอโทษเพราะไม่อยากทะเลาะ
ขอโทษไว้ก่อน
ไม่อยากทะเลาะกันเออ
กัน
อ่าแล้วมันอยู่ดีหนูตื่นขึ้นมาหนูรู้สึกว่าไม่ไหวละ
คือมันไม่ได้ไม่ได้แบบครั้งเดียวเลิกเลย เพราะว่าเขาก็อยากพยายามอะแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความพัฒนา
อืม ไม่มี passion อย่างงี้ไหม
ใช่เหมือน
ไม่มี passion ไม่ไม่มี passion ในชีวิตอะ
มันจะมีคนบางคนเออคนบางคนน่ะเขาอยู่ดีอยู่ดีหมด passion ไปเลยนะแล้วหมดไปปุ๊บเนี่ยเรื่องราวไม่ได้อยู่แค่ชีวิตของเขานะเรื่องราวแม่งไปอยู่บนทวิตเตอร์
คนที่สองยังไงนะลูกคนที่สองเป็นยังไงนะ
อ๋อหมด passion มันพี่นี่
คนที่สองคนที่สอง
มาคนที่สองก็คือคนที่เรารู้จักกันนั่นแหละถูกไหมคะอันนั้นกี่ปี
อืม
อันนั้นห้าปีนิดๆนะคะ
คือตอนนั้นอ่ะคือบอกเลยว่าเปิดโซเชียลก็คือคือคนชอบก็คือชอบไปเลยอ่ะ
ฟิตเนสในอะไรอย่างนี้ตลอด ใช่
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบไปเลย
ใช่
อ่ะแล้วตอนนี้ชิปกลับไปดูนะ ก็รำคาญแบบอีนี่มึงเป็นอะไรวะ
<laughs>
รำคาญตัวเองว่าแบบเฮ้ยเป็นขนาดนี้เลยเหรอเพราะเราไม่รู้ตัวคือเราแค่อยากแบบทำให้
เออ
อยากอยู่ใกล้เขา
มันแบบมุ้งมิ้งเออ
เอ
เออเออ
มันแบบ เออให้เขาเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ย
อ
กูยังอิจฉาคนทำเป็นเลยแบบหมายถึงว่าแบบแบบมุ้งมิ้งอ่ะเออผู้คนคนบางคนเขาไม่มุ้งมิ้งนะนึกออกไหม เออ
อะไร
<laughs> ทำไม
ไม่มีอะไร
มีอะไร
ไม่มีอะไร
มีอะไรมีอะไรนักหนานี่
ไม่มีอะไรกูฟังมึงพูดกูเห็นด้วยไง
มึงมาทะเลาะกับกูเลยสัตว์เอาชิปปี้ออกไปเลย
อะไร
ไม่เป็นไรหนูตึ้ง
<laughs> ตึงตึงน้องบอกตึงตึง
น้องบอกตึ้งนึงหนูเป็นกรรมการอะไรก็ว่าไปไม่เป็นไรหนูตึ้งนึง ทำไมอยู่ดีถึงเลิกกัน
อืม
ต้องบอกเลยว่าในระหว่างที่คบกันอ่ะชิปก็จะพูดตลอดว่าชิปไม่ไม่ไม่ยอมรับความผิดพลาดของ you นะคือถ้าเกิดว่า you พลาดครั้งหนึ่งอ่ะ I ก็จะเลิกนะเพราะว่าชิปรู้สึกว่าการที่เขาทำพลาดอ่ะแล้วทำไมชิปจะต้องมานั่ง
อือหือ
take responsibility กับการที่เขาทำพลาดเข้าใจไหม
คือไม่อยากระแวงถูกปะคือถ้าหมดความเชื่อใจไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะไม่อยากกลับมาแล้วถูกไหม
ใช่มันเป็นเรื่องของความเออความความเชื่อใจ
อ่ะคิดว่า
อ่า
ด้วย
ความผิดพลาดมันคืออะไรสองคนนี้
เจ้าชู้แอบคุยกับผู้หญิงเพราะเขาเป็นคนหล่อไง
โอ๊ตอ่ะ
ถอดกางเกงในม้วนม้วนไว้
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกคนเรานะส่วนใหญ่นะเลิกกันนะแม่งไม่เลิกเรื่องใหญ่
เรื่องง่ายๆเยี่ยวรถโถ
เรื่องใหญ่แม่งไม่ค่อยเลิก ไม่ยอมยกฝาเยี่ยว
อ่า
เยี่ยวลังเล
เยี่ยว
จะซ้ายดีจะขวาดีนะเยี่ยวเยี่ยวลังเลขอโทษทีจ้ะไม่มีอะไร เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็นั่นแหละก็เขาก็ทำพลาดอะแหละ
แล้วเราไปเจอเหรอคะเราเจอหรือเรา
เราไม่ได้เจอแต่ว่าเพื่อนสนิทเราอะเจอเขามีรูป
คือรูปอะชัดเจนขนาดนั้นที่เราพอจะเชื่อได้เลยว่านี่มันคือใช่
ใช่
คือมันมันไม่ใช่แบบเพื่อนแบบที่ไม่ได้สนิทขนาดนั้นเป็นเพื่อนที่แบบเราคุยด้วยทุกอย่างแล้วเป็นเขาที่เห็นน่ะคือชิปเชื่อว่าเขาไม่โกหกอยู่แล้วแล้วก็ตัวผู้ชายเองก็บอกว่าอ๋อเขาไปกับเพื่อนผู้ชาย
อืม
อ๋อ
ซึ่งไม่ได้บอกว่ามีผู้หญิงอยู่ในกลุ่มนั้นหรืออะไร
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็อาก็บอกว่าเอาไปกับคนนี้อะไรเงี้ย
ตั้งแต่ตอนที่หนูหนูรู้แล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอะทบทวนตัวเองว่าจะตัดใจปะหรือว่าแบบไปคุยก่อนวะอะไรเงี้ย
ไม่คือจริงๆแล้วมันมีประโยคนึงที่แบบมันฝังใจเราคือเราถามว่าในระหว่างที่อยู่นอกใจอ่ะอยู่นึกถึงหน้าไอไหมรู้สึกผิดหรือรู้สึกอะไรอย่างนี้บ้างไหมแล้วเขาก็แบบว่าไม่
เฮ้ย
เออแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเครู้แล้วว่าเราไม่ไปต่อก็น่าจะเจอคนที่ดีกว่านี้ได้ก็ทำไมถึงไม่ออกมา
อืม
อืม
อ่ะทีนี้โสดมาแล้วสองปีในระหว่างสองปีเนี้ยมีแบบคนแวะเวียนมาจีบไหม
ก็มีนะ
มีแบบ แล้วหนู
มาจาก
คือเราเราก็พยายามเปิดใจนะเราก็พยายามคุยนะ
ไม่ชอบเลยเหรอ อืม
เขาบอกเขาไม่ชอบให้ใครมาจีบเขาด้วยนะ
คือถ้าเกิดว่าเราชอบใครเราก็
จะเลือกเอง
อืมแต่ไม่ไม่
เป็นฝ่ายลุกเหรอเป็นฝ่ายลุกใช่ไหม
ไม่ได้ลุกขนาดนั้นแต่ก็ทำตัวให้เขาแบบเข้าถึงได้อะ
อ่าโรยขนมปังอ่ะคือโรยขนมปัง
เออ
เออเออเออแต่ชิปชอบคนยากมากเลยอะแบบ
คือเอ้ย อย่างบอยปกรณ์นี่ถือว่าจีบไหม
ไม่รู้อะ
โอ้ย
อันไม่รู้อันจริงๆไม่รู้จริง
เขาจีบหรือเปล่าแล้วหนูไม่รู้หรือเปล่า
ไม่คือมันเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าอ้าวพี่ดูพี่ก็ยังเชียร์นะอ้าวพี่พูดจริง
เออ
มันน่ารักดีอยู่ด้วยกันก็น่ารักดี
ๆอ่ะหนูดูคลิปที่หนูแบบอยู่กับพี่บอยอ่ะหนูก็เชียร์แต่ว่า
เอ้าเฮ้ยมึงเชียร์ตัวเองด้วย
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
หมายถึงว่าอะไรเชียร์เชียร์ตัวเองด้วยเหรอ
คือคือคือหมายความว่า
แดงแดง
ถ้าเกิดว่าคนนอกดูอะไรแบบนี้
เออเอออ๋ออ๋อหมายถึงคิดแทนคนนอก
พอ พอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ดูเออ
พอดูคลิปแล้วพยายามทำตัวเองเป็นบุคคลที่สาม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อดูคลิปทำไมก็น่ารักดีอะเนาะ
เออใช่
เงี้ยเหรอ
เออ
มีประโยคไหนที่แบบไอ้ประโยคนี้แบบแน่ๆเลยว่ะมีไหมมีสักประโยคไหมเดี๋ยวพี่ช่วยคิดคิดถึงไหมมีไหม
มันต้องมีเออมันต้องมีแบบ
อ่ะอันนี้ก็จะมีอันนี้คือแบบปกติ
คิดถึงพี่ป้าวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่ปกติ
Good night kiss kiss
เขาเขาจะมาแบบว่า เป็น
morning morning
ไม่เป็นแบบพี่ชายมากกว่าอะไร
ไม่มี
ยังไงอ่ะพี่พี่ชาย
เงี้ย
แต่อาการที่เห็นในคลิปอะที่เราบอกว่าเชียร์มันเกินพี่ชายนะ
ขนาดเรายังเชียร์ตัวเองเลย
หนูก็ไม่รู้ว่าคือแบบว่าทุกคนมาถามหนูทำไมไม่มีใครไปถามเขาบ้างเพื่อน
เออ
เพราะถามเพราะถามมันมันไม่ได้ความจริง
พี่นี่พี่ก็ถามดิ
พี่ถามแล้ว
ไง
อ่ะแล้วเขาบอกว่าไง
มันก็เบ้ไปเรื่อยเบ้เบ้ไปกันเลยเบ้เบ้มันมันมันแถไปเรื่อย
ก็อาจจะเป็นเบ้ก็ได้
ไม่แต่เขาไปถามเกรซ
คือทุกคนก็พูดแบบนี้ว่าเฮ้ยเขาต้องอะไรเขาต้องเขาจีบหรือเปล่าอะไรคือเราก็แบบ
อ่าแล้วก็เราก็เลย เลยไปถาม
หรอเราก็เลยก็คุยกับพี่เกดเพราะพี่เกดก็สนิทกับหนูแล้วก็สนิทกับพี่บอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ถามว่าแบบมันยังไงอ่ะพี่เกดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เกดก็ประมาณว่าอ่ะแล้วชีว่ายังไงแล้วชีบอกก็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 ยังไงล่ะ
อืม
อ๋อกูรู้แล้วคือความคือเขาเป็นคนบ้งอ่ะบ้งเออกูจะอธิบายไงดีวะ เขาเป็นคนที่เหมือนเป็นคนซื่อเออสมมติเขาทำอะไรหรือเขาพูดอะไรดีๆมาหนูก็จะแบบเบอร์เบอร์งงงๆเขาก็เลยไม่รู้ว่าวิธีจะเข้าจริงๆอ่ะยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าหนูอ่ะเปิดใจจริงๆไหมพี่บอยเป็นคนดี
ซื้อคนซื้อ อืม
เราไม่ติดถูกไหมเราไม่ได้แบบรู้สึกว่าคนนี้มาจีบเราไม่ได้
ไม่รู้แต่ถ้ามองไปก็แบบเขาแบบ ไทยมากอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบอ่ะสมมติว่าชิปใส่แบบบิกินี่ลง
อ่
ไอ จี หรืออะ
เขา
า
ไรเงี้ย
ห่วงเขาห่วง
เออนั่นแหละ
เขาห่วงเขาไม่ได้ไทย
ไม่ ไม่เขาหัวโบราณเขาหัวโบราณ
เออเขาแบบ
เออหัวโบราณ
หัวโบราณ
เขาไม่ได้หัวโบราณกับทุกคน
อย่างพี่อย่างสมมติอย่างพี่อินี้แต่งชุดว่ายน้ำเงี้ยโอ้โหเชียร์เลย พี่ไปพิมพ์ใน
ดีจัง
ไอ จี เลยอย่ายั้งแม่อย่ายั้งเอาอีก
เออ
อันเนี้ยหนูไม่ได้รู้สึกว่าว่าจีบหนูอะคิดว่าเขาน่าจะแบบห่วงภาพลักษณ์หนู
โอ้ยไม่มีใครมานั่งห่วง้ภาพลักษณ์กันหรอก
โอ
ก็
เอออยากรู้สเปคจังต้องประมาณไหน
หล่อค่ะ
อ่ะต้องหน้าตาด
มันก็ต้องอย่างนั้นนะเขาก็คนสวย
ี
เดี๋ยวก่อนหล่อสำหรับหนูมันก็มันก็มีหลายหลาย
ไง
ใช่ใช่ใช่
type นะหล่อสำหรับหนูคือประมาณไหน
เกาหลีก็ชอบนะ
อืม
แต่ฝรั่งก็ชอบลูกครึ่งก็ด
ดูแล้วที่มึงีพูดมามึงชอบหมดละตอนนี้
ใช่ที่แบบ
อ่ะถ้าอย่างโอ๊ตได้ไหมอย่างโอ๊ตได้ไหม
เกาหลี
ไม่ได้
พี่รู้ อืม
ชอบคนที่แบบสูงกว่าถ้าแต่งแต่งตัวดีร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ตูสูงเท่าไหร่ลูก
ถ้าผู้ชายก็มาร้อยเจ็ดห้าขึ้นไป
ถ้าร้อยแปดสิบก็ดีก็ชอบคนนิสัยดีแต่ไม่ชอบคนดี
สำหรับคนไทย โอ้โห มันฮะ
เข้าใจไหม
ลุค bad boy แต่มันนิสัยอย่า bad boy
อ๋อ
เขาไม่ชอบคนไทยจ๋าต้องมีความอินเตอร์
แบบ อ๋อที่เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าแบบหัวโบราณมาเขาก็รู้สึกแบบไม่โอเคหรอ
ใช่คือรู้สึกว่าชอบมี space เป็นของตัวเองแบบชอบทำอะไรเองแล้วก็ไม่ต้องมาห่วงเกินไม่ต้องนั่งรายงานไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
มีอาชีพไหนที่ชอบไหม
ไม่มี
เขาไม่ชอบคนเปย์
เอาใช่
หรอ
แต่ถ้าเปย์ก็ได้แต่ไม่ได้ชอบไม่ต้องไม่จำเป็นถูกไหมไม่จำเป็นอ่ะไม่จำเป็นไม่
ใช่ไม่จำเป็น แต่จะเป็นแบบเราให้เขามากกว่า
มีสเปคอะไรอีกคะที่ชอบ
แต่งตัวด
แต่งตัวดี
แต่งตัวด
ต้อีงต้องมีกลิ่นที่ดีด้วยตัวหอมใช่
กลิ่น
แฟนเก่าแต่ละคนตัวหอมปะ
ก็ต้องหอมไหม
นึกไม่ออกแล้วจำไม่ได้แล้ว
โอ้ย
จำไม่ได้กลิ่นยังไงกลิ่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ
นี่น่ะ อุ้ย
เฮ้ย
ยับ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตั้งหลังกูทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อยากรู้เลยอ่ะกลิ่นไหนที่หนูชอบที่สุด
อะถ้าถ้าหนูใช้เองนะคะชอบอันนี้ค่ะกลิ่น
อ่า
summer
อืม
อ่า
มันจะเป็นแบบ girly girly ผู้หญิงหน่อย
ผู้หญิงหน่อยเพราะเรามี
อืม
ใช่
ความแบบเอาจริงๆเหมือนแบบมีความแบบห้าวๆหน่อยนึงถูก
อืม
ใช่มีความห้าวแต่ก็ให้รู้ว่าเราก็ผู้หญิงผู้หญิงอะไร
ไหม เออ
อ่
แบบ
แล้วถ้าเป็นผู้ชายอ่ะถ้าแบบอยู่ใกล้เราเราชอบให้เขาแบบกลิ่นไหน
า
สีนี้จะมีความแมนแมนเลย
กูบอกเลยหอมจริงแล้วขวดคือดีมากพรีเมียมมึงดูสกรีนขวดเป็น้ไง
เฮ ยดูอินเตอร์อ่ะดูดูแพงอ่ะ
เป็นผู้ชายแบบ
ดีอันนี้ดีเลย
แต่อันนี้จะเหมือนแบบวัยรุ่นหน่อยอ่ะ
อันนั้นอันนั้นได้กลิ่นยังไงอ่ะ
กลิ่นแบบขี้เล่นขี้เล่นอ่ะเหมือนแบบเอาวัยรุ่น
สดใสซับซ่านหน่อยเหรออ๋อคิดเล่นคิดเล่น กลิ่นนี้มันแอบดูมีมีความสองเพศในตัว
ซึ่งต้องบอกก่อนว่านี่คือน้ำหอมใหม่ของมาดามฟินนะเป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายแล้วก็แพ็กเกจสวยด้วยอะไร
เอานะเอานะ เอาละ
อีนี้
ชอบน้ำหอมผู้ชายเป็นโรคจิตไง
ไม่แต่แต่ให้ถ้าอยากได้อันเนี้ยต้องบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ
อุ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มีเอ้ย โอ้ย
ก็คือ
ขายเก่งเลยเว้ย
ไม่ใช่ต้องบอกก่อนว่าปกตินะคะสองขวดอยู่ในราคาเกือบ สามพัน บาทนะคะแต่วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อจากรายการของเรานะคะรับไปเลยน้ำหอมมาดามฟิน Men Collection นะคะขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะสองขวดราคาปกติเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาททั้งหมดสี่ชิ้นเนี่ยจากปกติเกือบ หกพัน บาทเนาะ
ถูกต้อง
วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสั่งซื้อกันได้นะคะที่ ไลน์ แอด แอดฟิน หนึ่งสองสาม ค่ะ
อ้าวมาครับใครที่สนใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอรายการตอนนี้แล้วก็ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดฟินหนึ่งสองสามด้วยไปครับ
ค่ะ
ซีเอฟซี
แคปเลยค่ะ
เอฟ ซี เอฟจ้าซีเอฟค่ะ
ซี เอฟ กันไปเลยซี เอฟ กันไปเลย
ซี เอฟค่ะ
น้ำหอมเย็นไม่ลงจากเตียง ซี เอฟ กันไปเลยนี่เหม็นก็ ซี เอฟ ไป
พูดถึงน้ำหอมนี่นี่กูอยากอ่านรีวิวมากนะมาจากคุณยายวัยร้ายตัวแสบ
ยังไง นี่
นี่รูปเมื่อวานค่ะหอมจนฟินผัวกลับบ้านเร็วเวอร์
เออ
ขอบคุณนะคะยกนิ้วให้แฟนบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อน้ำหอมให้ครบทุกสีเลยค่ะเมียจ๋าจะได้หอมทุกวันทั้งคืนเป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะ
เออ
ล้างผักอยู่ดีสามีเดินมาซวบจากข้างหลังมาล้วงๆกอดๆจับๆหอมๆบอกว่าเราไปนอนคุยกันเถอะที่รัก
เออเออ เอ้
เฮ้ยนี่มันยังไม่มืดเลยนะคะเนี่ย
ย นี่ข้าวเข้าไม่ต้องแดก
สามีบอกว่าเดี๋ยวนี้เมียน่ารักนะตัวหอมจังก่อนจะไปทำงานเดินมาหอมก่อนอยู่นั่นแหละเลยจัดก่อนไปทำงานอีกหนึ่งนี่ไม่ได้ทะลึ่งนะคะแต่ว่ามันฟินค่ะ
เออเออรีวิวสิเราเราลองดูเราทำแบบนี้ได้ไหม
จริงๆ
ทำกับใครอ่ะ
อุ้ยทำกับใครอะ
ข้อดีข้อเสียชิปปี้หน่อยข้อเสียของหนูคืออะไร
คือเป็นคนที่แบบอยากได้อะไรต้องได้อ่ะ
หนูเป็นคนใจร้อนไหม
ก็ไม่ได้ใจร้อนแบบโมโหใจร้อนคือแบบเวลาเห็นคนอื่นทำอะไรช้าๆแล้วเราจะรู้สึกหงุดหงิดเออ
หงุดหงิดหงุดหงิด ถือว่าถือถือว่าขี้หงุดหงิดไหม
ไม่
สมมติว่านางบอกว่าวันเนี้ยอยากกินโอมากาเสะ
เออต้องได้กินเหรอแต่แต่ถ้าสมมติเขาไม่ว่างล่ะแต่หนูก็อยากจะไปกินมากอยากจะทำอันนี้
ก็ต้องได้กิน
ก็ไป
มากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเกิดว่าเขาติดเราก็ไปกินอืมไปคนเดียว
คนเดียว
แล้วถ้าเขาห้ามล่ะ
อย่าเพิ่งไปกินได้ไหมรอไปกินพร้อมกันทำไมต้องรีบล่ะ
เออ เออ
อ๋อถ้าเกิดว่าเออให้รออะได้ ทำไมอ่ะ
เขาดูเป็นคนไม่ประนีประนอมแต่เขาก็ประนีประนอมกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
คือแบบไอ้เหี้ยมันแบบมันทุกอย่างมันแบบมันสวนทางกันตอนนี้มันย้อนแย้งกันอยู่
เออ
เออหนูก็ไม่รู้หนูเป็นแบบเนี้ย
เอ้ยไม่แต่มันน่ารักดีมันน่ารักดีแต่ว่าคือพี่กำลังกำลังรวบรวมอยู่ว่ามันเอ๊ะมันเป็นยังไง
ขอโทษทีนะคะฝนตก
เฮ้ย ไม่ต้องบอกเขาก็ได้
ไม่แล้วมันไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินไม่ได้ยินลูกแต่ไม่เป็นไรนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยฝนตก
ได้ยินฟ้าร้องพุ่มพุ่มเลย
เขาเป็นคนตื่นสายมาก
อ่ะเป็นคนตื่นสายนอนดึกตื่นสาย
ตื่นสาย คือตื่นกี่โมงสายสุด
บ่ายสาม
คือเพราะว่าชอบทำอะไรตอนกลางคืนแบบชอบดูนู่น
ใช่ใช่จะ
หนูหนูทำอะไรหนูทำอะไร
ดูนี่ดูหนัง
active active ตอนกลางคืนก็ดูซีรีส์ด้วยวาดนู่นวาดนี่หรืออ่านหนังสือใช่ค่ะตอนนี้กำลังแบบเรียนทำกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยเรียนเองนะคะ
ถึงตอนคืน วาดรูปเหรอหนูชอบวาดรูปเหรอ แต่คือเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
สะสมงานศิลปะไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะมันแพง
อ๋อค่ะ
แต่มันจะแพงขึ้นอีกเรื่อยๆนะฮะ
ซื้อให้ไหมล่ะคะ
อุ้ย เอาแล้วไง
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกไม่ชอบกูอยู่เลยเฮียให้กูซื้องานศิลปะให้ซะแล้ว
อ้าวก็เป็นพี่น้องซื้อให้น้องไง
ไม่พี่น้องพี่ไม่ซื้อ
เออเป็นพี่น้อง
เหรอ
อืม
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
เออ
หนูให้อะไรเขาได้อ่ะ
จะเอาอะไรจะเอาอะไรจะเอาอะไร
โอ้โห ถ้าถามอย่างเงี้ย ตอบ
ขน
ตอบยากนะ
ขนคอกูลุกแบบวืบเลยใช่ไหมครับจะเอาอะไรโหไอ้
จะเอาอะไร
ทำไมอ่ะ
เหี้ย
เขาชอบกินของหวาน
ชอบกินของหวาน
อย่างเช่นอะไรคะขนมไทยหรือหรือว่าขนมเค้ก
ได้หมดเลยที่หวานค่ะ
เอ่อน้ำตาลได้ไหมคะ
น้ำตาลปี๊บเคยเคยนั่งแทะน้ำตาลปี๊บแดกไหมคะ
เคยแบบแบบนมข้นแบบแยมอย่างนั้นได้อยู่
ตักกินอย่างนี้เลยเหรอหนูเป็น feel แบบ Snoop Dogg หรือเปล่า
No
ไม่ได้ดูดนะไม่ได้ดูดนะถ้ากินขนาดนั้นในมุมพวกพี่พวกพี่สันนิษฐานว่าดูดแล้วนะ
อ๋อ
ไม่แค่นมแค่นั้นนะนะ
อืมนั่นแหละมันหวานลูก
แบบสันนิษฐานเลยว่าพันลำอ่ะ
เติมอ่ะ ควันชั่วโมงเลย
แต่ไม่แต่คือ
ไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
อยากกลับบ้านเลยสนุกเหรอมันสนุกเหรออ๋อรอรอรอ
อะไรอีกอะไรอีกขี้บ่นขี้จู้จี้ไหมขี้หวงไหมขี้หึงไหม
ไม่ไม่นะใช้เงินเก่ง
ทำอะไร เออเขาใช้เงินเก่ง
ใช้ไปกับอะไรส่วนใหญ่
ทุกอย่างเลยคืออยากได้อะไรก็ต้องได้ไงเป็นคนแบบเนี้ย
แต่นางบอกว่านางชอบซื้อของไร้สาระ
ใช่ใช่ใช่
ก็
ก็นี่เหรอจุ๊กจุ๊กจิ๊ก
เนี่ยน่ารัก
ของอะไรที่แบบอาจจะใช้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อีฝนกูกำลังจะซื้อเลยอันเนี้ยไอ้แหวนเงี้ยน่ารัก
ทายว่าของไร้สาระที่นางชอบซื้ออะไร
อ c เซสซอรี่
อะไรอ่ะ
โน้ตบุ๊ก
โน้ตฮะ
อะไรนะ
แบบหนังสืออ่ะโน้ตบุ๊กอะชอบกลิ่นกระดาษ
ร้านเครื่องเขียนร้านเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
ชอบกินกระดาษ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมีคนเป็นเฮ้ยพี่ชอบกินหนัง
มัน
หนังอะไร
อ๋อ
หนังไข่ไหมไอ้เหี้ย
หนังสิตอนหนัง
หนัง
เออเออ
ชอบดมชอบเอาจมูกฟัด
เออ
บายใจไหมไอ้เหี้ย
หนูรู้ป่ะ
รู้สิมันก็ชัดเจนไม่ใช่หรอ
แต่กู ไม่ ไอ
เออแล้วเขียนป่ะแล้วเขียนไดอารี่ป่ะ
เขียนบ้างค่ะแต่ไม่ได้แบบทุกวันเขียนในใจก็จะมีแบบอ่ะถ้าวันนี้รู้สึกแบบนี้อยากเขียนก็
อ่า
อ่า
เขียน
วันนี้รู้สึกแบบไหน
ก็สนุกชอบ
ที่มาเนี่ย ชอบเหรอแล้วถ้าให้อยู่แบบเป็น
อืม
สามสี่ ชั่วโมงอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ฝนตกก็คงนั่งอีกสักพัก
เออ เอ็นดู
อ่ะข้อดี
ข้อดีเอาจริงนะตอนนี้บอกเลยหนึ่งสวย
เขาแม่งเป็นคนมองโลกในแง่ดีคือกูกูรู้สึกว่ากูอยู่เนี่ยนั่งคุยกันรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันเบิกบานอะในคิดในมุมกูนะกูรู้สึกว่าถ้ากูเครียดเลยอะแล้วอยู่ดีแบบชิปปี้พูดเหี้ยอะไรสักอย่างแล้วกูหลุดขำอะแม่งไอ้เหี้ยผ่อนคลายนะเว้ยสมมติคิดเครียดเลยแบบ
ใช่
อ่ะสมมติมึงเครียดๆมึงไปชิปปี้
เครียด
เครียดเรื่องอะไรเครียดเรื่องอะไร
เรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานเดือนนี้มันจะ
พี่ฝนตกเอากันปะ
ไป รอเหี้ยอะไรเลยสัส
เป็นชิปปี้ชิปปี้จะพูดปลอบใจเขายังไงสมมติเขาเครียดมาก
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าเครียดเรื่องต้องจ่ายเงินพนักงาน
เออเออเออ
อืม
ฉันก็จ่ายให้ก็ได้
นางเป็นสาย
ไม่แต่เราก็ไม่ชอบอยู่กับคนแบบ negative อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่งี่เง่า
พูดข้อดีนี่ข้อดีเยอะแยะเลยไม่งี่เง่า
ไม่งี่เง่า รักสัตว์
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กูรู้สึกว่าเป็นข้อดีของผู้หญิงนะดูกันให้ดีๆเลยคือถ้าเขาไม่ชอบเขาไม่คุย เรารู้สึกว่าเด็กผู้หญิงสมัยเนี้ยเป็นอะไรที่ต้องยอมรับว่าโลกโซเชียลมันมันมันเข้าถึงกันง่ายใครนึกอยากจะทักนึกอยากจะคุยมันได้หมดเลยแล้วความรู้สึกเรานะเรารู้สึกว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยมีสิทธิ์เลือกเว้ย
อ่า อืม
อย่างที่น้องบอกคือเราต้องเป็นคนเลือกไม่ใช่คุณเป็นคนเลือกฉันทำงานได้แล้วฉันยืนหยัดด้วยตัวเองฉันดูแลตัวเองได้แล้วเพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์เลือก
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเจอหนูอย่างเงี้ยแบบส่วนใหญ่แล้วหนูแบบไปแฮงเอาท์ที่ไหน
เออหนูไป hang out ที่ไหน
โอ้ยหนูไปทั่วเลยค่ะ เอ็มควอเทียหรือว่า East View หรือว่า
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
ไอจีหนูชื่ออะไรนะคะ
ซิลินอิซิลินค่ะ
อ่า
โอ้ยหนูฝาก YouTube ด้วยค่ะ หนูเพิ่งเริ่มทำ YouTube นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ซิลินอิซิลินเหมือนกันค่ะ
อ่ะแต่ว่าเรือเรือชิปกับเรือบอยนี่เออล่องได้ไหม
ไปได้ ไปต่อไปต่อ
กูบอกเลย แล่นฉิว
ทำไม
น่ารักดี
เออ
ก็ไม่อยากให้ความหวังแฟนคลับอะคือก็กลัวว่าเขา
โอ
ไม่ไม่
จะแบบ
้ย
ไม่เดี๋ยวก่อนเราไม่ได้ให้ความหมายคือ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเขารัก
มันชิปน่ารักน่ารักได้คืออยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักอะอย่างพี่กับไอ้นี่อย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เขารัก
เรือเรือนี้ชื่ออะไรเรือเนี้ย
เรือผี อันนี้คือเรือผีคือคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าคนก็ยังแบบว่าโอ๊ตนี้โอ๊ตนี้
เออ
เรือพี่คือเรือที่แบบส่งศพอ่ะหนูเคยเห็นไหมแบบพวกไวกิ้งเวลาตายอ่ะเขาต้องเอาศพใส่เรือใช่ไหมแล้วก็แล่นไปแล้วยิงธนูไฟแล้วก็มาให้มันไฟไหม้นั่นอ่ะนี่นี่คือเรือผีของพี่
เรือหนูอะเรือหนูชื่อเรืออะไรชื่อบ้านอะไรดี
มีไหมมีมีบ้านคู่แบบบ้านมีชื่อ
ไม่มี
บ้านเมตตาไหม บ้านเมตตาหมายถึงมีความเมตตากรุณามุทิตาเข้าใจไหม
อ๋อ อาอาอา อา
เอออ่าแฮชแท็กบ้านเมตตา
แฮชแท็กบ้านเมตตานะตั้งให้ละเอาฝากนะอย่าลืมไปกดไอ้
ไอ
เอ้ย
ไลค์
ไอไอ
ฝากฝากฝาก
ช่องเขานะ
เอ้ยฝากนี่ด้วยโปรโม
สี่อันด้วย
ฝาก
ชั่นของเรา
มาดามฟินนะครับผมอย่าลืมแคปหน้าจอรายการตอนนี้แล้วส่งไปที่
อ่ะลูกอ่ะ
แอทฟินหนึ่งสองสามบอกเลยโปรโมชั่นพิเศษโปรโมชั่นเป็นยังไงนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สองแถมสอง
สองแถมสองจากราคา
เอ อ
หกพัน นะเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
สองพัน บาทมีทอน
มีทอนสิบบาทค่ะ
ครับผม
อวยพรให้เจอคนดีๆเนาะแล้วก็แบบเจอคนที่หนูชอบที่หนูแบบเจอแล้วแบบเฮ้ยฉันชอบคนนี้จังเลย
แต่พี่เชื่อว่าหนูจะหนูจะมีแฟนที่ดีเพราะหนูเป็นคนน่ารัก
ไวๆใช่
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
อ้าวน่ารักจังเลย